สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะหวานขอพูดถึงฉากที่หลิงปู้อีนะคะ รีบกลับมาจากงานด่วนนั่นนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตระกูลเฉิงเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวใครเลยค่ะ มาเพื่อจะมาคารวะนะคะ มาขออภัยที่ไม่ได้มาส่งสินสอดด้วยตัวของเขาเองนั่นเองนะคะ มาถึงก็เป็นช่วงเวลาที่ตระกูลเฉิงกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นะคะ ก็ดูอบอุ่นดีนะคะ เป็นวงใหญ่ๆเนาะทีนี้วิธีการเข้ามาของพระเอกของพวกเรานี้ก็คือ เขาเคยพูดแล้วไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ไหนนะคะ ก็ทหารองครักษ์ชุดเกราะดำก็จะไปกับเขาด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เต็มจวนไปหมดเลยนะคะ แล้วเท่าที่เราดูจากบรรยากาศก็คือไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนเลยค่ะว่าคณะนะคะ ต้องเรียกว่าคณะของเขยนะคะ หรือว่าหลิงปู้อีจะมาในลักษณะนี้นะคะ ก็โอ้ยงงกันไปหมดเลยค่ะ ไม่มีการแจ้งข่าวล่วงหน้าเลยนะคะทำให้ทุกคนที่เห็นนะคะ โดยเฉพาะสองพี่น้องคือพี่รองกับพี่สามนะคะ โอ้ยสงบลงเลยค่ะ คือปากเงียบเลยนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเราก็โอ้โหตะเกียบค้างอยู่กับไอ้เหมือนจะเป็นรากบัวนะคะ งับอยู่ที่ปากค่ะ โอ้ช่างเป็นสุดยอดกุลสตรีเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้คนที่นั่งกินก็เกิดอาการเก่งกันไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ท่านย่ายังไม่ออกมานะคะ ท่านย่าจะเป็นคนสำคัญมากในฉากนี้ เพราะว่ามาช่วยไก่เกลี่ยให้บรรยากาศมันดีขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึงช่วงนั้นนะคะ เราจะต้องมาถึงช่วงที่ความกลัวของพี่รองกับ พี่สามก่อนนะคะ พวกเขาก็คือหัวใจคือมีความตื่นตระหนกมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีการยิ้มวิธีการอะไรก็มันก็จะไม่เป็นธรรมชาติแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเรื่องการยิ้มหรือการหัวเราะยังไม่เป็นธรรมชาติไม่มีใครที่จะชนะเขยคนนี้ได้นะคะ หลิงปู้อีสยองมากเลยค่ะ ในเวลานั้นเองนะคะ ในระหว่างงานเลี้ยงเนี่ย หลิงปู้อีก็ได้เล่าเรื่องตลกซึ่งมันไม่ตลกนะคะ ก็ทำให้สองพี่น้องตระกูลเฉิงก็คือพี่รองกับพี่สามเนี่ยกลัวมากๆเลยนะคะ กลัวจนพูดไม่ออกเลยก็คือ เอ๊ะ นี่เขามาข่มพวกเราหรือเปล่าข่มขู่นะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทำไมหลิงปู้อีเนี่ยถึงเลือกเอาเรื่องตลกเรื่องนี้มาเล่าที่นี่นะคะ ซึ่งเรื่องตลกพวกเราก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นอาเฟยที่เป็นผู้ที่เล่ามาถ่ายทอดมาให้กับ <laughs> เจ้านายนะคะ ได้ฟัง ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็คงจะเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าถ้าเกิดไปพึ่งพาอาเฟยเนี่ยมันจะต้องเกิดเรื่องแน่ๆเลยค่ะ แล้วมันก็เกิดจริงๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ เรื่องตลกเรื่องนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาเฟยเล่าให้กับ หลิงปู้อีฟังเนี่ยหลายเรื่องค่ะแต่ว่าหลิงปู้อีเป็นผู้ที่เลือกนะคะเอาเรื่องนี้มาเล่าค่ะความหมายมันลึกซึ้งมากๆเลยนะคะคือเรื่องตลกเรื่องนี้นะคะคือรวมแล้วทุกอย่างมันเกี่ยวกับบัณฑิตคนหนึ่งที่จมลงไปในน้ำนะคะคือในสายตาของพี่น้องตระกูลเฉิงเนี่ยก็คือพี่รองกับพี่สามเนี่ยคือเขามีแค่ความอยากที่จะไปรับใช้ชาติไปเป็นแม่ทัพสู้รบเหมือนพ่อของเขาแต่จริงแล้วอ่ะพวกเขาเป็นเสมือนผู้ที่ไม่ได้ออกรบไงเป็นแค่แบบเหมือนบัณฑิตเป็นนักปราชญ์นะคะซึ่งหลิงปู้อีก็รู้สถานการณ์ของครอบครัวตระกูลเฉิงดีค่ะเขาก็เลยเลือกเอาเรื่องนี้มาเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมาเอาใจพ่อตาแม่ยายนะคะก็เราจะสังเกตว่ามีเฉพาะท่านเฉิงสื่อแล้วก็เสี่ยวหยวนอีเท่านั้นที่นั่งฟังอยู่อย่างเงียบๆนะคะเพราะว่าเป็นคนที่เข้าใจเรื่องราวตลกที่หลิงปู้อีเล่านั่นเองค่ะส่วนเส้นทางการเดิน ทางด้านชีวิตทางด้านอาชีพของพี่รองนะคะรวมทั้งพี่สามเนี่ยก็เส้นทางของพวกเขาก็จะเป็นข้าราชการพลเรือนในอนาคตแน่นอนนะคะอันนี้คือในสายตาของหลิงปู้อีค่ะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าหลิงปู้อีมีกระบวนการคิดนะคะแล้วก็มีการศึกษามาแล้วอย่างรอบคอบเกี่ยวกับสถานการณ์ครอบครัวของผู้หญิงที่เขารักก็คือเฉิงเซ้าชางนี่แหละค่ะดังนั้นนะคะเขาก็เลยเอาเรื่องตลกเรื่องนี้มาเล่านะคะแล้วก็หัวเราะ <laughs> ฮ่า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 อยู่คนเดียวช่างน่ากลัวมากจริงๆนะคะน้อง อู๋เหลยได้หัวเราะแบบสุดๆเลยอ่ะเรื่องนี้ไม่ไหวอ่ะอ้าปากหัวเราะทีนี้คนดูสยองเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าหลังจากฟังเรื่องตลกนะคะที่มันไม่ตลกของหลิงปู้อีสำหรับพี่รองแล้วก็น้องสามแล้วในระหว่างงานเลี้ยงเนี่ยสำหรับตัวของเฉิงเซ้าชางเองนางก็แค่ยิ้มยิ้มนะคะยิ้มมุมปากอย่างงุ่มงามงุ่มงามเล็กน้อยแต่ถามว่าเรื่องนี้พระเอกเราก็เลือกส่วนหนึ่งมาเพื่อนางเอกไหมถามว่าถ้าคำถามนี้นะคะคำตอบก็คือใช่ค่ะเพราะว่าพระเอกรู้ว่านางเอกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะต่อสู้นะคะแล้วก็ไม่กลัวต่ออะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตลกเรื่องนี้เขาก็เลยไม่กลัวว่า ผู้หญิงที่เขารักจะเกิดความกลัวขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นคนที่กลัวมากๆก็มีแค่พี่รองกับพี่สามเท่านั้นเองนะคะ <laughs> เฉิงซือกับภรรยาของเขานะคะเสี่ยวหยวนอีไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยนะคะก็ดังนั้นค่ะก็สิ่งนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าหลิงปู้อีฉลาดกว่าหยวนซานเจี้ยนนะคะอีกเพราะว่าหยวนซานเจี้ยนนั้นสังเกตไหมคะเวลาที่เขามาที่บ้านนะคะเขาก็ไม่ได้พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับใครนะคะแม้แต่กับเสี่ยวหยวนอีเนี่ยก็ยังมีแบบว่าด้วยสำหรับหยวนซานเจี้ยนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตรงนั้นแต่จริงๆตอนนี้ยังไม่อยากพูดถึงหยวนซานเจี้ยนเท่าไหร่นะคะเพราะดูวาจาก้าวร้าวมากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างการเข้าหาความพยายามจะกลมกลืนกับครอบครัวของตระกูลเฉิงเนี่ยก็หลิงปู้อีก็มาเหนือชั้นกว่าหยวนซานเจี้ยนมากๆเลยนะคะคือเขามีความรู้จักคิดแล้วก็รู้จักวิธีปฏิบัตินะคะพยายามนั่นแหละตามกิจวัตรประจำวันที่เขาสามารถจะปฏิบัติได้นอกจากนี้เขาก็พยายามจะรักษาอาการนะคะซึ่งเขาอยากจะ เข้ากับตระกูลเฉิงได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองสำหรับเขยอย่างหลิงปู้อีนะคะเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับหลิงปู้อีแล้วก็เฉิงเซ้าชางกันค่ะเพราะว่าดราม่านะคะมาแน่นๆเลยช่วงนี้ยังอยู่ในวังก็ดราม่าแรงขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามต่อไปค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเรื่องนี้ดูแล้วติดจริงๆค่ะแต่ว่าเราก็ต้องรอไปจนกว่าจะถึงวันอังคารใช่ไหมคะแล้วก็ดีมากๆเลยที่เล่นต่อกันไปนะคะซึ่งก็เป็นอย่างที่หวานคาดการไว้แต่ว่าสิ่งที่มีข่าวมาในช่วงที่ใกล้จะจบก็คือเอ้ยมันจะไม่มีการแบบฉายแบบต่อเนื่องนะคะแต่ทุกอย่างได้ลงเอยเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือฉายต่อเนื่องจริงๆค่ะดีใจจังเลยนะคะพวกเราก็จะได้ไม่ขาดตอนกันนะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆต้องการให้หวานนะคะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไหนก็ลงไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวจะทยอยจัดมาให้นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะและเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ